สวัสดีค่ะ เพชรแฟนซีหรือ Color Fancy Diamond นะคะ จัดว่าเป็นเพชรที่หลายๆคนอยากครอบครองหลายๆท่านตามหาที่จะมาสวมใส่เพื่อประดับบารมี ประดับเกียรติยศ เพราะว่ามันเป็นเพชรที่มีราคามาก มีความต้องการสูงและหาได้ยากมากๆตามท้องตลาด สาเหตุของการเกิดเพชรแฟนซีเนี่ยก็เกิดขึ้นได้หลากหลายสาเหตุมาก สาเหตุแต่ละปัจจัยมันก็ส่งผลให้เกิดสีเพชรที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยปัจจุบันเพชรแฟนซีก็มีไล่ตั้งแต่สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีชมพู ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ หายากทั้งนั้น ไม่ได้หาง่าย วันนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสดีๆ โอกาสพิเศษที่หนูไอรินได้ควบรวม รวบรวมของที่เป็น Diamond Color Fancy มาด้วยกันทั้งหมด หก รายการ จัดว่าเยอะมาก เป็น big lot และล็อตใหญ่ เป็นของที่คู่บุญคู่บารมีกับใครสักคนในคลิปนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ไอรินก็อยากให้พี่ๆที่แวะผ่านมาชมคลิปเนี่ยได้ดูกันอย่างครบถ้วน อย่างน้อยก็ได้ชื่นชมความสวยงามของของทั้งหมดทั้ง หก รายการนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันตั้งแต่รายการแรกเลยนะคะ ไอรินเน้นอย่างนี้ดีกว่าว่า สี่ รายการแรกจะเป็น Color Diamond ในชนิดที่เป็นสีเหลืองนะคะ ต้องเรียนว่าสีเหลืองเนี่ยเกริ่นก่อนว่าเกิดจากอะไร เพชรสีเหลืองโดยมากแล้วจะเกิดจากแร่ไนโตรเจนที่เข้าไปเกาะอยู่กับอะตอมของคาร์บอนที่อยู่ในเนื้อเพชรทำให้ไนโตรเจนเนี่ยดูดซับสีอื่นๆออกหมดเลย สีม่วง สีน้ำเงิน สีฟ้า สีที่มันเป็นฟลูออเรสเซนต์ต่างๆ ดูดออกหมดเลยทำให้เกิดสีเหลืองขึ้นมาในตัวเม็ดเพชร ดูดสีอื่นดูดซับไปหมดเลยค่ะ เหลือแต่สีเหลือง ทำให้เกิดเนี่ยสีเพชรที่เป็นธรรมชาติสีเหลืองขึ้นมา ในส่วนของสีชมพูกันบ้าง สีชมพูหลายท่านสงสัยว่าอีหยังนะ เป็นไปได้ยังไงสีชมพูนะคะ แล้วบอกเลยว่าสีชมพูสีแดงนี่เป็นอะไรที่แรงมากๆในเรื่องของราคา สีชมพูเกิดจากอะไรรู้ไหมคะ เกิดจากกัมมันตรังสีที่เข้าไปปะปนอยู่ในอะตอมคาร์บอนของตัวเพชรเนี่ยแหละ อีกทั้งอาจจะมีการปนเปื้อนของแร่ธาตุบางอย่างที่เข้าไปในปะปนอยู่ในอะตอมของเพชร ทำให้การเรียงตัวของเพชรเนี่ยมันดูผิดเพี้ยนไปหมด สเปะสปะไปหมด มันก็เลยออกมาเป็นสีต่างๆนานา โดยเฉพาะสีชมพูแบบนี้นะคะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่รายการแรกซึ่งเป็นสีเหลืองกันบ้าง เริ่มกันจากแหวนวงนี้เลย แบบสวยจัดๆเลยนะคะ วงนี้นะคะไอรินต้องกราบเรียนนิดนึงว่าส่วนตัวแม่ค้าชอบหนักมาก ในเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของสีที่แบบว่าเป็นสีเหลืองอร่ามนะคะ filing ก็ดี shape ของเพชรก็สวย วงนี้มีต่างหูเข้าเซ็ตด้วยค่ะพี่ๆ มาดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์ทองกันนิดนึงนะคะไอรินตรวจสอบทองแล้วนะคะ ตามที่ขึ้นที่ภาพเลยว่า เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ได้มาสดๆร้อนๆก็รีบมารีวิวก่อนเลยนะคะ ส่งทำใบ cer แบบไม่ต้องส่งและรอทีหลังใจร้อน อยากจะให้พี่ๆดูก่อนเพราะการันตีอยู่แล้วค่ะ ถ้าไม่ตรงตามที่แจ้งไม่ต้องรับนะคะ เราจะส่งทำใบ cer จากสถาบัน ไอ จี เอ ให้ทุกเล่มเลย น้ำหนักของแหวนวงนี้ก็คืออยู่ที่ หก จุดเก้าหก กรัมค่ะ ในส่วนของเพชรมีด้วยกัน เก้าสิบห้า เม็ด น้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ สามกะรัตสามสิบแปด สตางค์นะคะ โดยเม็ดนี้เม็ดยอดตัวนี้มีน้ำหนักมากถึง สองกะรัตหนึ่งตัง ไอรินแยกเฉพาะเม็ดนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ต้องเรียนว่าความสะอาดนี่คือแบบแทบจะเป็น ไอรินไม่แน่ใจนะ ถ้าส่ง cert จะได้ ไอ เอฟ ไหมในส่วน Clarity แต่ตี base ก่อนว่ามีแนวโน้มได้ วี วี เอส คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะไปถึง ไอ เอฟ หรือเปล่านี่คืออีกเรื่องนึง เพราะเพชรสะอาดกริบเลยค่ะ และน้ำหนักตั้ง สองกะรัตกว่านะคะ ถือว่าเป็นเพชรที่สวยงาม บวกกับดีไซน์ของเขาดีด้วย จะสังเกตว่าส่วนของที่ล้อมชั้นในค่ะ ก็จะเป็นเพชรสีเหลืองนะคะ เป็น natural color fancy สี yellow ล้อมกับสีเหลืองด้วยกัน งดงามมากๆค่ะ ดีไซน์ดีอ่ะ สวยงามนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูระยะของความยาวของหน้าแหวนนะคะ มีความยาว สองจุดห้า เซน ไอรินก็ใช้เส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งตรงนี้นะคะ วัดบอกพี่ๆไป ไซส์แหวนมากับไซส์ ห้าสิบสาม ทำไซส์เพิ่มลดฟรี สาม เบอร์ค่ะ เกินจากนี้ชำระเพิ่มเบอร์ละ ห้าร้อย บาท ส่งต่อราคาสำหรับแหวนวงนี้นะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะว่าตัวนี้หนูไอรินทำใบรับรองเพชรให้ฟรีหนึ่งเล่มจากสถาบัน ไอ จี เอ การันตีว่าชิ้นนี้คือ Natural Color Fancy นะคะสีของเขาก็จะออกสี yellow แบบสวยมากๆค่ะ ใครที่ชอบวงนี้รีบจับจองด่วนๆเลย นี่คือราคามือสองและเป็นราคาจริงใจนะคะ ไม่ต้องมาต่อแล้ว งดต่อรอง บอกปุ๊บก็ให้รู้ว่าถูกไปเลยนะคะ เอาเป็นว่าใครชอบนะคะ รีบจับจองด่วนค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูนะคะ ต่างหูคู่นี้กันบ้าง หนูไอรินใส่ให้ดูนะคะ สวยงามไหม คือสีเหลืองเขาเป็นสีเหลืองที่แบบว่าละมุนละไมมากๆ บวกกับดีไซน์ที่ดี ไอรินใส่แหวนนะคะ ทาบให้ดูค่ะว่ามัน matching กันแบบอย่างลงตัวมากๆนะคะ ตัวนี้ส่วนตัวแม่ค้าชอบมาก บอกตรงๆเลยคือแบบเขาดีแล้ว แล้วตัวเนื้อเพชรแต่เขาสวย อ่ะ มาดูกันที่ต่างหูนะคะ หนูไอริน เรามาดูต่างหูคู่นี้กันนะคะ ดีไซน์ก็ชนะเลิศแล้วอะในส่วนของดีไซน์กินขาดมากๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น natural color fancy ลักษณะจะเป็น light yellow นะคะ เปอร์เซ็นต์ทองตรวจได้ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักคู่นี้ สิบเอ็ดจุดสองเก้า กรัมค่ะ สำหรับต่างหูคู่นี้นะคะ ความพิเศษก็อยู่ที่ตัวสีของเพชรนะคะ ที่เป็นสี yellow color fancy ลักษณะจะเป็น light yellow ค่ะ มากับแบบที่เรียกว่าปฏิเสธความสวยงามกันไม่ได้แน่ๆค่ะ ไอรินเชื่อว่าคนเห็น หนึ่งร้อย คนก็ต้องบอกว่าสวยทุกคนเลยนะคะ ในส่วนของเพชรยอด สอง เม็ดนะคะ จะเป็นไซส์ สองกะรัตสองตังหนึ่งเม็ดและอีก หนึ่ง เม็ดก็คือ สองกะรัตหนึ่งตัง เพชรรวมทั้งหมดนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ หกกะรัตสี่สิบ สตางค์นะคะ โดยนะคะทุกเม็ดจัดว่ามีความสะอาดสูงมากๆ โดยรวมแล้วจะมีแค่ วี เอส จนถึง วี วี เอส นะคะ ในส่วนของความยาวของต่างหูจะมีความยาวอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซน กว้าง หนึ่งจุดห้า เซน ด้านหลังจะเป็นลักษณะก้านเสียบ มีแป้นเสียบเป็นตัวล็อกแบบนี้นะคะ เวลาใส่คู่กับแหวนนี่บอกเลยว่างามมากๆค่ะ ชิ้นนี้ส่งต่อราคาที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรียกว่าพี่ๆได้ต่างหูหนึ่งคู่เปรียบเสมือนกับแหวนสองวงนะคะ ถ้ารับทั้งเซตเลยนี่เรียกว่าคุ้มมากเลยนะ ตกทั้งเซตเนี่ยเพิ่งจะประมาณล้านกลางๆเองอะใครที่ดูอยู่อยากได้ต่างหูบ้างอยากได้แหวนบ้างก็อยากให้พิจารณาเป็นเซตดีกว่า เราจะเจอโอกาสที่จะหาเซตเนี่ยค่อนข้างยากแต่ไอรินไม่บังคับนะคะเผื่อบางท่านก็อาจจะอยากได้แค่ต่างหู เพราะว่าต่างหูอย่างเท่หาอะไรที่เข้าคู่ยากมากๆเลย ต่อมาค่ะรายการที่สาม ขอมาดูในส่วนของแหวนที่มีลักษณะเป็นรูปไข่แฟนซีอีกหนึ่งรายการนะคะ เห็นจากนิ้วมือก็จะเห็นแล้วว่าโห filing ดีระยิบระยับจับตามากๆเลย ทีนี้เรามาดูความสวยใกล้ๆกันละกันนะคะ ว่ามีลักษณะความสวยเป็นยังไงกันบ้างนะจะถูกใจใครหลายคนหรือไม่อ่ารายการนี้ค่ะโอ้โห มันเป็นเพชรรูปไข่อ่ะคือส่วนตัวหนูไอรินไอรินชอบเพชรรูปไข่มากนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นเพชรที่เจียระไนออกมาเนี่ยเป็น brilliant step นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าตัดเหลี่ยมได้เยอะ มีลักษณะ filing ที่ดีค่ะ อีกทั้ง shape เขาน่ารักอ่ะ ดูเป็นไข่ไข่ลีลีนะคะ มีความหวาน และดีไซน์ของแหวนวงนี้ก็ดีงาม พี่ๆ ไฟนี่แบบอือหือ ทิ่มตาแตกเลยจริงๆอะค่ะ ในส่วนของแหวนวงนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ทองเราตรวจสอบได้ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งทั้งตัวเรือนอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ กรัมนะคะ ลักษณะของเพชรตัวนี้ก็จะเป็น Fancy Light Yellow นะคะ เพชรรวมทั้งหมดมี หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เม็ด เฉพาะเม็ดยอดหนูไอรินแกะชั่งได้ หนึ่งกะรัตห้าสิบ สตางค์ น้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ สองกะรัตเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์นะคะ สวยงามมากๆเลย ชิ้นนี้ก็จะส่งทำใบเซอร์เพชรให้หนึ่งเล่ม ในส่วนของคุณภาพเพชรโดยรวมก็จะมีตั้งแต่ วี เอส จนถึง วี วี เอส ค่ะ เพชรประกอบพวกเพชรสีขาว ไอรินก็ลืมแจ้งไปตั้งแต่วงที่ผ่านมานะคะ คุณภาพก็จะอยู่ในช่วงน้ำ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ความสะอาดเป็น วี เอส และ วี วี เอส ทั้งหมดเลยทั้งล็อตนี้ ความยาวของหน้าแหวนมีระยะ หนึ่งจุดเก้า เซนและกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ ให้ดู side view นะคะ สวยงาม มีลักษณะการลองลายท้องกระเปาะนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆ ก้านแหวนค่ะ ไซส์แหวนวงนี้คือ ห้าสิบสอง ทำไซส์เพิ่มลดฟรี สาม เบอร์เกินจาก สาม เบอร์ชำระเบอร์ละ หกร้อย บาทนะคะ ส่งต่อราคาพิเศษอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคาถูกแสนถูก ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็โคตรถูกเลยค่ะ อ่าใครชอบนะคะก็ติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ได้เลย ไม่ต้องรอจบคลิปค่ะ ต่อมาค่ะเราจะมาดูกันในส่วนของสร้อย Natural Color Fancy ที่มีสี Yellow หรือสีเหลืองนั่นเองนะคะ ซึ่งเส้นนี้ก็ถือว่าประดับด้วยเพชรที่มีไซส์ใหญ่มากทีเดียวค่ะ แต่ละเม็ดก็คือมีขนาดเกินหนึ่งกะรัตหมดเลย แล้วมากับดีไซน์ดีมากๆค่ะ ไอรินก็ไม่รู้นะว่าใครจะเป็นเจ้าของ แต่บอกเลยว่าท่านที่ดูอยู่แล้วตัดสินใจจะรับอะที่โชคดีที่สุดแล้ว เพราะราคาชิ้นนี้ไอรินเชื่อว่าถูกกว่าท้องตลาดเป็นล้านๆเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ความยาวสร้อยเส้นนี้อยู่ที่ สิบหก นิ้วครึ่ง ข้อดีก็คือว่าเราสามารถต่อทองได้ไม่มีข้อจำกัดนะคะ ก็ทำลายเพิ่มเติมสำหรับคนที่มีรูปร่างอวบและสูงอาจจะอยากใส่สัก สิบแปด นิ้ว ยี่สิบ นิ้วก็ต่อความยาวเอานะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะอยากใส่ตัวเล็กแต่อยากใส่ระยะแบบห้อยประมาณเนี้ย ยี่สิบสี่ นิ้วอะไรประมาณเนี้ยเราก็คือทำตะขอตัวผู้ตัวเมียแล้วต่อทำลายทองขึ้นมา อันนี้ก็คือเป็นแฟชั่นยาวๆนี้ได้เลยนะคะ ก็แนะนำ recommend ว่าทำตัวต่ออีกชุดหนึ่งจะได้ใช้ได้ทั้งแบบสั้นใช้ได้ทั้งแบบยาวเนาะอ่ะทีนี้ค่ะเรามาดูโฟกัสกันตั้งแต่ตัวล็อกไล่ลงมาจนถึงส่วนของเพชรเลยนะ ตัวล็อกค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานของต่างประเทศนะคะ ไอรินต้องเรียนว่ามีสเปคนะคะของเพชรทุกสิ่งอย่างอยู่ที่ตัวเรือนเป็นมือสองของทางประเทศญี่ปุ่นนะคะ ชิ้นนี้นี่คือลวดลายของตัวเรือนเห็นไหมคะ มีรูปไข่ มีคิวชั่น มีหยดน้ำคิวชั่นล้อกันกับหน้าเพชรเลยค่ะ เราไล่ดูตั้งแต่เม็ดท้าย ลักษณะเพชรเป็นคิวชั่นฝังเม็ดยอดเม็ดใหญ่ๆนะคะในส่วนของเพชรเม็ดใหญ่ สิบห้า เม็ดค่ะ สิบห้า เม็ดใหญ่นะคะสำหรับชิ้นนี้จะมีไซส์เพชรเม็ดละหนึ่งกะรัตเป็นสี Natural Color Fancy โทนออกสี Yellow ด้วยกันทั้งหมด สิบห้า เม็ด น้ำหนักเฉพาะเม็ดยอดอย่างเดียวมี marquee ด้วยนะคะ น้ำหนักเฉพาะเม็ดยอดอย่างเดียวอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดสอง กะรัต แต่ว่านะคะไอรินต้องเรียนก่อนว่าชิ้นนี้ค่ะมีเพชรเยอะมากๆ เพชรที่ประดับอยู่บนตัวเรือนนะคะ ทั้งหมดมีด้วยกัน แปดร้อยแปดสิบ เม็ดเลย น้ำหนักเพชรรวมก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง กะรัต เก้าสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สร้อยเส้นนี้ชั่งน้ำหนักได้ สี่สิบเจ็ดจุดสี่สาม กรัม เป็นสร้อยที่เรียกว่าสุโค่ยจริงๆ คือมาเหนือมากนะคะ ใช้เพชรเม็ดละหนึ่งกะรัตมากถึง สิบห้า เม็ด จัดเป็นช่อที่งดงาม ล้อมเพชรชั้นในด้วยเพชรสีเหลือง เป็นเพชรขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ล้อมเบิ้ลอีกหนึ่งชั้น งดงามมากๆเลย ใครได้ชิ้นนี้เรียกว่าสุดคุ้ม ความยาวอย่างที่เรียนค่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ สิบหก นิ้ว แต่ถ้าหากว่าต้องการต่อความยาวก็คือคิดค่าต่อทองน้ำหนักตามจริงทุกประการเลยนะคะ วันนี้ใครที่ดูอยู่นะคะ ไอรินส่งทำใบรับรองเพชรจากสถาบัน ไอ จี เอ ให้หนึ่งเล่มนะคะ ทำแบบเป็นจิวเวลรี่ทำทุกเม็ดการันตีว่าที่พี่ๆดูอยู่ขณะนี้ก็คือเป็นเพชรธรรมชาติ สีเหลืองธรรมชาตินะคะ สวยงามมากๆ เยี่ยมเลย ไม่มีการ treat color นะคะ นี่คือเพชรแท้ๆค่ะ เส้นนี้ปกติ เชื่อเถอะ ต้องมี สี่ห้า ล้าน สี่ห้า ล้านน่าจะไม่อยู่ค่ะ ตัวนี้อย่างที่เรียนนะคะ เป็นมือสองของญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่เส้นนี้หรอก ทั้งล็อตเลยนะคะ เป็นมือสองจากต่างประเทศ ส่งต่อราคาเพียง สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกแสนถูก นี่คือสร้อยคอเพชร Natural Color Fancy ทั้งเส้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ น้ำหนักเกือบ ยี่สิบสาม กะรัต ราคาแค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อะไรก็เกิดขึ้นได้ในคลิปของหนูไอรินนะคะ โรงงานเราก็ขึ้นชื่อว่าเป็นของหลุดจำนำที่ใหญ่ที่สุดในนนทบุรี เรียกว่าเป็นอาณาจักรของหลุดจำนำเลยก็ว่าได้นะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาเรียนเชิญเลยนะ ที่เมืองทองธานีแจ้งวัฒนะสำหรับคนที่อยากจะมา มาไม่ถูกให้เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ Official ก่อนเลย เข้าไปที่ Rich Menu ค่ะ อยู่มุมล่างขวากดนำทางมาเลย พี่ๆจะได้เจอกับเซตอลังการแบบนี้นะคะ เราถือว่าเป็นที่ที่ขายของมือสองที่เดียวที่ตรงปกที่สุดในประเทศไทย แล้วกล้า declare สินค้าแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ทุกชิ้นด้วยนะคะ ถือว่าเป็นโชคดีของพี่ๆที่มาเจอกันนะคะ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าคนที่ขายเครื่องประดับนะคะ รับไปขายกันเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็ขายดิบขายดีเนาะ มันสบายใจถ้าซื้อกับเรา เพราะว่าเราตรวจทุกอย่างให้หมด พี่ๆเอาไปถึงก็คือขายได้เลย มีภาพตรวจเพชรภาพตรวจทอง มีใบ cer มีทุกอย่างจบนะคะ ต่อมาค่ะ ทีนี้ค่ะ เราจะมาดูสองรายการนี้ที่ว่า เป็นสีชมพู เพชรสีชมพูเมื่อกี้อย่างที่ไอรินเรียงอะค่ะว่ามันเกิดจากกัมมันตรังสีและแร่ธาตุต่างๆที่เข้าไปจับตัวกับอะตอมของคาร์บอนที่อยู่ในเนื้อเพชรนะคะทำให้มันเกิดการเรียงนะคะอะตอมแบบผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนสเปะสปะไม่เป็นระเบียบนะคะเม็ดสีที่เกิดขึ้นก็คือเป็นสีผิดปกติ ใช้คำว่าผิดปกติก็ได้ แต่มันกลับเป็นของหายากสีชมพูหรือ pink color fancy เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสวยงามแบบไหนเริ่มกันตั้งแต่ชิ้นแรก หนึ่งกะรัตใครที่ดูอยู่นะคะ คว้าให้เร็วเลยเพราะว่าเชื่อว่าไม่มีโอกาสดูราคานี้จากที่ไหนเลย และนี่คือของชัวร์ด้วยนะคะ สีจะเป็นสีอมชมพูเลยนะคะ สีออกชมพู ออกแนวแชมเปญแชมเปญนิดๆนะคะ สวยงามมากๆสำหรับแหวนวงนี้นะคะ เราตรวจสอบในส่วนของทองได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งทั้งตัวเรือนก็อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเจ็ด กรัมค่ะ เม็ดยอดเป็น pink diamond แท้ๆ มีน้ำหนัก หนึ่งกะรัตหนึ่งตัง ความสะอาดของเม็ดสีชมพูก็คือเรียกว่าอยู่ในระดับ วี วี เอส เลย เพชรรวมทั้งหมดนะคะ จะมีด้วยกันอยู่ที่ สี่สิบสาม เม็ด แบ่งเป็นเพชรหยดน้ำ แปด เม็ด และที่เหลือจะเป็นเม็ดกลมอีก สามสิบสี่ เม็ด และเม็ดยอด หนึ่ง เม็ด รวมกันทั้งหมด สี่สิบสาม เม็ด น้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ หนึ่งกะรัตเก้าสิบ สตางค์ค่ะ คุณภาพเพชรที่เป็นเพชรสีขาวจะเป็นสเกลของเพชรน้ำ เก้าสิบแปด ความสะอาดเป็น วี วี เอส และ วี เอส นะคะ สวยงามมาก เพชรเม็ดยอดเป็นเพชรสีชมพูที่มี shape เป็นรูปหมอนหรือ cushion ตัวนี้เป็น shape มงคลเขาเอาไว้หนุน หนุนให้สูงขึ้น หนุนให้ดีขึ้น หนุนให้ไม่ล้มนะคะ ความยาวของหน้าแหวนมีระยะ หนึ่งจุดห้า เซนมากับไซส์ ห้าสิบสี่ โคตรสวยค่ะ ขออนุญาตแบบบ้านๆเลยนะคะ โคตรสวย โคตระสวยจริงๆนะคะ ขออนุญาตจริงๆค่ะพี่ๆ ไอรินอดใจไม่ไหวจะพูดหลายรอบ ส่งต่อราคา พร้อมทำใบรับรองเพชรหนึ่งเล่มการันตีว่านี่คือเพชรธรรมชาติสีชมพู มีราคาที่ถูกที่สุดในท้องตลาดแน่ๆ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขาดตัวค่ะ นี่คือราคาที่หลายคนตามหาแต่อาจจะตามหาไม่เจอ และการันตีว่าเพชรตัวนี้สวยมากๆ ใครอยากเห็นของจริงมาเลย แต่ต้องให้เร็วนะ เพราะว่าเชื่อว่าอยู่ไม่นานแน่ๆสำหรับแหวนวงนี้นะคะ ต่อจากนี้ค่ะจะมา เจอกับแหวนวงนี้รายการสุดท้ายอลังการมาก แล้วแบบเนี่ยดูหรูหราจริงๆค่ะ ลักษณะเหมือนพวกแบบราชวงศ์โรมานอฟอะไรอย่างนั้นเลย <laughs> ดูดีมาก ด้วยความที่ว่าเขาใช้เพชรสีชมพูประดับกับพวกเพชร rose cut เม็ดใหญ่ๆค่ะ เอาละเห็นไหมคะ โอ้โห มันแบบ มันดุดันจริงๆค่ะ เม็ดนี้สีชมพูเข้มจริงๆค่ะ แล้วก็ตัวของตัวเพชรประดับเนี่ยเม็ดค่อนข้างใหญ่นะคะ กลิ่นอายงานวินเทจแท้ๆเลยอะ ตัวนี้เหมาะกับเป็นของสะสมแล้วเหมือนกับแกะลายแกะแบบมาจากแคตตาล็อกของต่างประเทศนะคะ ที่เป็นพวก high-end magazine เนี่ยเป็นพวกของราชวงศ์จักรจักรวงศ์วงในอังกฤษเลยประมาณนี้หรือในฝรั่งเศสเหมือนเป๊ะเลยแบบประมาณนี้นะคะ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ทองค่ะ เราตรวจสอบได้ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักตัวเรือน เจ็ดจุดหนึ่งสอง กรัม เพชรเม็ดยอดเม็ดนี้เม็ดใหญ่นะคะ ต้องเรียนว่าเม็ดใหญ่ไม่ใช่ไซส์หนึ่งกะรัตนะคะ ไซส์ของเขาคือหนึ่งกะรัตสามสิบเอ็ดสตางค์เฉพาะเม็ดยอดสีชมพูค่ะ เพชรทั้งหมดที่ฝังอยู่ในแหวนวงนี้มีด้วยกัน สี่สิบเจ็ด เม็ด เม็ดยอดหนึ่งกะรัตสามสิบเอ็ด สตางค์ที่เหลือไอรินตีกดๆรวมๆกันนะคะ รวมเม็ดยอดจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เม็ด น้ำหนักโดยประมาณคือ สามกะรัตยี่สิบสอง สตางค์เห็นไหมคะว่ามี rose cut เม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีมาคี ด้านก้านแหวนด้วย งดงามด้านหลังเป็นแบบนี้ สวยงามนะคะ เยี่ยมเลยอะหน้าแหวนมีความยาว หนึ่งจุดเก้า เซน ส่วนกว้าง หนึ่งจุดเก้า เซน มากับไซส์ ห้าสิบสาม ทำไซส์เพิ่มและลดฟรี สาม เบอร์ เกินจาก สาม เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย บาทค่ะ แหวนวงนี้ส่งต่อราคาพิเศษเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ คุณภาพของเพชรโดยรวมนะ จะเป็นเอ่อ clarity แบบ วี เอส นะคะ งดงามมากๆ จบที่รายการนี้ ราคาที่แจ้งเนี่ยรวมทำใบ cer เพชรให้หนึ่งเล่มจากสถาบัน ไอ จี เอ การันตีว่าเป็น Natural Color Fancy Diamond นะคะ รายการที่ห้า รายการที่สี่ เทียบกัน แหวนอีกสองวงค่ะ เลือกไม่ถูกกันเลยใช่ไหมคะ เป็นหนูหนูก็เลือกไม่ถูก สวยทุกชิ้นชอบทุกอันเนี่ยสร้อยก็สวยหูก็ดีไปหมดเนี่ยใครอยากได้เซ็ตก็มาเอาอันนี้ก่อนนะคะ ใครที่พร้อมมีกำลังเก็บให้หมดเลยค่ะ ร้านเพชรร้านไหนอยากรับสินค้าไปขายก็เหมาไปเลยก็ได้นะ ถ้าแบบว่ามีลูกค้านะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ หก รายการที่สุดแสนจะประทับใจนะคะ เชื่อว่าหลายท่านน่าจะมีโอกาสได้จับจองกันแล้วแหละนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ข้างล่างทั้งหมดเลยสำหรับท่านใดที่อยากมาชมของจริงที่ร้านนะคะ ติดต่อทักแชทมาได้เลย ทีมงานจะคอยประสานงาน บางทีเช็คของก่อนอยู่นะคะ ว่าก่อนที่จะเข้ามาเช็คก่อนว่าขายไปหรือยังยังอยู่หรือไม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังกันสำหรับพี่ๆที่มาดูเป็นครั้งแรกค่ะ ถูกอกถูกใจคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ